อันนี้จะขึ้นดูที่น้ำตกแม่กำปองนะครับ ขึ้นไปอีก ชั้นหนึ่งพันมีทางขึ้น แต่นักท่องเที่ยวเขาจะไม่ค่อยขึ้นมา เขาจะอยู่ตรงจุดโน้น แล้วก็กลับ จะเดินขึ้นเพื่อ ไปดูข้างหน้าว่ามีอะไร มีเพื่อนเดินขึ้นคน อ๋อ ข้างบนนี้ก็ยังมีชั้นน้ำตกอยู่ ชั้นหนึ่งชั้นสองก็มีนักท่องเที่ยวอยู่ นึกว่าไม่มีคนขึ้นมา
แอลนี่ไอ้ไอ้ชอบไปคนเดียวใจ บุกหอนแน่ชิ้นนี่ไปคิวเขาเลยเขาเนี่ย
ดูแล้วน่าจะมีหลายชั้น มีทาง ขึ้นไปอีก เดี๋ยวขากลับลงมา จะมาถ่ายรูป เมื่อกี้ขึ้นมาชั้นหนึ่ง นี่น่าจะเป็นชั้นที่สอง ก็ไม่ขี้เหร่ หลายชั้นอยู่ สวยอยู่ น้ำตกอยู่ที่หมู่บ้านแม่กำปอง เขาบอกว่าเป็นน้ำตกเล็กๆ ก็เล็กจริงแต่ก็สวยหลายชั้น ระหว่างทางขึ้น ขากลับค่อยจะถ่ายรูปทีเดียว ผม จะเดินขึ้นให้มันสุดทาง ที่เขาทำไว้มีน้ำตกอีกหลายชั้นครับ จะเดินขึ้นมาให้สุด สำหรับน้ำตกที่นี่ เขาไม่เก็บค่า ผ่านทาง เหมือนที่อื่น ก็ยังมี คนมาสูงกว่าเรา แสดงว่าขึ้นไปข้างบนได้อีกมีเห็นคนอยู่ข้างบนอีก มามา ใครจะตามมามา อืม อืม
นายเฮ็ดต้องเต็กขึ้นมาตั้งนั้นเหรอ
เด็กคือหน้าไม่ถึงนี่เดียว
อย่าไปช่วยนะ
นี่คือ น้ำตกที่ไหลลงมา โอ้ก็น้ำตก สูงสวยอยู่นะ